สวัสดีค่ะ
วันนี้เด็กๆมาเล่นอะไรกันลูก
สระว่ายน้ำ
สงกรานต์ใช่ไหมสงกรานต์ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับเล่นน้ำอยู่บ้านเนอะโอ้คนสวยไปพร้อมลงน้ำไหมคะ
พร้อมแล้ว
ไปเลยอุ้ยอุ้ยใครลงก่อนปะ โอ้โห โอ้โห น้องวันนี้ลงไหมคะ น้องวันนี้อยากลงไหม โอ้น้องวันนี้ลงแล้ว โอ้โหเล่นกันเต็มเลย เย็นไหมลูกเย็นไหม น้ำเย็นไหมคะ
เย็น
เย็นโอ้โหนี่น้องอายแต่งตัวสวยจังเลย โอ้โห โอ้โหระวังโดนน้องนะครับ โอ้น้องอายแต่งตัวสวยจังเลยวันนี้ อ๋อโอ๊คเล่ก็หล่อจังเลย โอ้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  ระวังระวังน้ำกระเด็นลูก ค่อยๆเล่นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวน้องดูน้องด้วยนะครับ โอ้โห โอ้น้ำเย็นไหมลูก เล่นได้ไหม เล่นได้อยู่เนาะ เออ โอ้โหโอ้โห เล่นกันสนุกเลยอุ้ย เอาแช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำ น้องโอ๊คเล่นสนุกไหมลูก สนุกไหมครับ
สนุก
ชอบไหม
ชอบ
โอ้โหน้องวันนี้ด้วย โอ้โหน้องอาชอบไหมคะ
อย่าทำอะไรเลย
น้องอาชอบไหมคะ
โอเคมานี่ อย่าทำอะไร
โอ้โหเย็นสบายกันเลย โอ้โหโอ้ระวังลูกระวังน้ำหนูเข้าหน้าน้องครับ นำทีมโดยพี่อีฟ พี่อีฟนำทีม ฮ่า ฮ่าโอ้น้องโอนี้ชอบใหญ่เลย เล่นน้ำบ้านเราก็ได้เนอะไม่ต้องออกไปไหนเนอะ ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> เล่นอยู่ในบ้านเอาก็ได้
โอ๊คเล่ทับอาย
โอ้ครับเล่นดีๆลูกไม่กระโดดครับ
ไม่กระโดดโอเคอย่ากระโดดน้อง
โอ้ยน้องอายกระโดดเลยไม่กระโดดนะลูกนะ
ได้
โอ้โห โอ้ น้องอายเล่นอะไรคะ
อายไม่เอามาใส่นี่นั่นใส่ยางเนี่ย
เออเนี่ยเอาไว้ข้างในลูก ชอบชอบน้องโอนิชอบ ชอบไหมลูก โอนิชอบไหมครับ
ชอบ
โอ้น้องอายก็ชอบ เล่นดีๆลูกสามมันเล็กลูกอย่ากระโดดอีฟชอบไหม
ชอบ
โอ้โห สนุกสนานกันเลย โอ้โห นั่นนั่นนั่น เล่นน้ำกันแล้ว น้องอายระวังเปียกหัวน้องวันนี้นะอู้ อู้ อู้โอ้โห เปียกหัวเลยโอ้โห อ้วนกูเปียกหัวเลยเว้ย เป็นไรคะ น้องวันนี้เป็นไรลูก โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลยเด็กๆ
วันนี้ไม่ขยับไปไหนเลย โอเคไม่กระโดดใช่ไหม
อุ้ย น้องไอโอเคไหมคะ
โอเคไหม
โอเคไหมลูกโอเคไหม
โอเคไหม
โอเค เล่นเลย <laughs>
มาน้ำเข้าใส่เนี่ย มาน้ำเข้าใส่อ่ะเนี่ย
ไหนไม่สาดไม่สาดลูกไม่สาดแล้วลูกเล่นกันดีๆ เออ โอ้โห น้องไอ โอ้โอ้ พี่โอ๊คดำน้ำเป็นยัง ดำน้ำเป็นไหม
เป็น
พี่อีฟดำน้ำเป็นไหม ไหนพี่อีฟดำน้ำให้ดูหน่อย พี่อีฟดำน้ำหนึ่งสองสามว้าพี่อีฟดำน้ำแล้วโอ๊คทำเป็นไหมลูก โอ๊คทำเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ โอ้นั่นนั่นโอ้พี่อีฟดำน้ำแล้ว โอ้โห สนุกไหมลูก เออ โอ้วันนี้น้องอายแต่งตัวสวยจังเลย หนาวไหมลูกหนาวไหมคะวันนี้ อ่า โอ้ เป็นไงวันนี้เล่นน้ำสนุกกันไหม
สนุก
สนุกงั้นเดี๋ยวเล่นน้ำกันต่อนะ โอเคไหม
โอเค
งั้นถ่ายแค่นี้แหละบ๊ายบายเพื่อนก่อนลูก
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายเย้
บ๊ายบาย
โอ้ยบ๊ายบาย
วันนี้บ๊ายบายกล้อง